สวัสดีค่ะ วันนี้ Dream Cosmetic จะมาตรวจสอบสารอันตรายในเครื่องสำอางนะคะ วันนี้เราจะมาตรวจสอบเกี่ยวกับชุดตรวจสอบความเป็นกรดของเครื่องสำอาง ตัวนี้นะคะเป็นชุดตรวจสอบของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ แต่ถ้าเป็นสารที่ปลอดภัยก็จะเป็นสีเขียวถึงสีน้ำเงินคือมาตรฐาน แต่ถ้ามีความเป็นกรดก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเหมือนสีของทรายนะคะ น้ำตาลอ่อนๆเหลืองๆน้ำตาลไหม้ค่ะ แสดงว่าครีมตัวนั้นไม่ปลอดภัยเป็นกรด โอเคค่ะ วันนี้จะมาเริ่มทดลองกันเลยค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ เราจะบีบ Dreamz Snail Whitening Night Cream ลงที่ช้อนค่ะ อันดับที่สองนะคะ เราจะหยดน้ำยาชุดตรวจสอบความเป็นกรด ให้กับเนื้อครีมหนึ่งหยดนะคะ โอเคค่ะ ขั้นต่อไปเราจะผสมน้ำยาชุดตรวจสอบกับเนื้อครีมให้เข้ากัน ถ้าเนื้อครีมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน หรือสีเขียวแสดงว่าเนื้อครีมปลอดภัยไร้ถึง ความเป็นกรดของเครื่องสำอางนะคะ ลูกค้าสามารถใช้และบำรุงได้อย่างปลอดภัยเห็นผลได้ชัดใช่ไหมคะ ว่าตอนนี้ครีม Snail Whitening Night Cream ตัวนี้ปลอดภัยค่ะ ไร้ซึ่ง กรดอันตรายต่อผิวนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะกับ Snail Whitening Night Cream สวยปลอดภัยไว้ใจ Dream Cosmetic ค่ะ สวัสดีค่ะ